สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสองนะครับ พระบ้านทั่วไทย สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรหรือแอดไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ โอ้โห เนื้อเก่ามากเลยพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆ เดี๋ยวขยายจอนะ นี่ โอ้โห องค์ที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งนี่พี่ดูดี ดูเนื้อเลยพี่ โอ้โห ดูครับพี่พี่ครับ สวยมากครับพี่นะ เนื้อนี่ โอ้โห ตุบตับเลยนะพี่นะ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เนื้อตุบตับเลยพี่นะครับ นี่ครับ ดูดีเลยครับ องค์นี้ครับ โอ้โห เนื้อนี่ตุบตับเลยครับ มีปิดทองลงรักเก่าครับ องค์นี้ครับ อ่า มีปิดทองลงรักเก่าครับ เนื้อตุบตับเลยพี่นะครับ เนื้อตุบตับเลยครับ นะครับ เนื้อตุบตับนะครับนะ อ่ะ องค์นี้ครับ องค์นี้ครับนะ เอาห้าร้อยบาทครับพี่ครับ ส่งฟรีนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะ สมเด็จนะครับ รายการต่อมาครับ เป็นเหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมครับ นี่พี่ดูครับ โอ้โห ดูครับ เส้นสายฝนนี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมครับพี่ นะครับ เหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ อ่า สวยๆเลยพี่นะ อ่ะ เหรียญปกแปดรอบครับพี่ เอาห้าร้อยบาทครับพี่ครับ รายการต่อมาครับ เป็น อ่า หลวงปู่ทวดครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวด ปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กครับ ปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กนะ อ่า คาบเบ้าเดิมๆครับนี่ เนี่ยครับ เป็นปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กครับพี่ครับ โอ้โห รอยช่อเลยครับ ดูครับ สวยงามครับ นะ เป็นปั๊มซ้ำเล็กครับ หายากนะพี่ ปั๊มซ้ำเล็กเนี่ยหายากนะพี่นะ นี่ ปั๊มซ้ำเล็กนี่หายากนะครับพี่นะ อ่ะ องค์นี้ครับ เอาห้าร้อยครับ รายการต่อมาครับ เป็น อ่า พระปิดตาหลวงปู่ภูครับ พระปิดตาหลวงปู่ภูครับ องค์นี้ครับ นี่ ปิดตาหลวงปู่ภูครับพี่ นะครับ ปิดตาหลวงปู่ภูนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูเนื้อครับ สวยๆเลยครับพี่นะครับ เอาห้าร้อยบาทครับพี่ นะครับ รายการถัดมานะครับ รายการถัดมาครับพี่ครับ เป็นพระลพบุรีหูยานครับพี่ดูเนื้อนะ นี่ โอ้โห เนื้อเป็นไข่ออกสนิมแดงเลยครับพี่นะ เนื้อเป็นไข่ออกสนิมแดงเลยครับ อ่า เนื้อเป็นไข่ออกสนิมแดงเลยพี่ครับ นี่ครับเนื้อเป็นไข่สนิมแดงเลยนะพี่นะอ่ะองค์นี้ครับ เอาห้าร้อยบาทครับพี่ครับเนาะห้าร้อยบาทครับ อ่ะต่อมาครับองค์นี้ครับเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นะหลวงปู่บุญครับมีเป็นมีรอยจานเป็นเนื้อดินครับพี่ นี่ มีรอยจานครับนะอ่ะมีรอยจานครับหลวงปู่บุญครับ พิมพ์เข่าตุ่มครับนะพิมพ์เข่าตุ่มครับนี่โอ้โหเนื้อดินเก่าครับพี่ครับ เอาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเนาะรายการต่อมาครับพี่ครับเป็นหนุมานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ นี่ครับเป็นหนุมานหลวงปู่บุญนะพี่นะ ด้านล่างนะครับอุดผงมวลสารนะครับนะอุดผงมวลสารนะครับ อ่านี่ครับเป็นเนื้อผงมวลสาร ลงสีนะครับแบบนี้ครับหลวงปู่บุญครับเป็นหนุมานครับนะครับองค์นี้ครับเอาห้าร้อยครับ อ่ามาต่อกันเลยนะครับที่เหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องพี่ นะครับนี่เหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับพี่ครับสวยมากครับเหรียญนี้ นะครับเหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับพี่ นะครับโอ้โหสวยมากครับพี่ครับ นะครับรายการนี้เอาไปห้าร้อยบาทครับพี่ครับ รายการต่อมาครับเป็นพระ น่าจะเป็นพระชัยนะครับ หลวงปู่บุญนะครับนะ เนี่ยครับพระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่นะครับ โอ้โห ดูครับพี่นะสวยมากเลยครับลงชาติแดงๆเลยครับ ชาติแดงๆเก่าๆเลยพี่นะพระชัยหลวงปู่บุญนะพี่ เนี่ยครับโอ้โหดูครับนี่สวยๆครับ นะครับเอาห้าร้อยพี่ครับบ้านๆสวยๆเดิมๆนะครับจัดไปได้เลยพี่นะครับ อ่าต่อมาครับเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ ด้านหลังเป็นพระพุทธโสธรครับพี่ นี่ โอ้โห สวยๆเลยครับหลวงพ่อทองสุขครับพี่ นะครับโอ้โหดูครับพี่องค์นี้ครับเอาห้าร้อยนะครับนะ รายการต่อมาครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับนะ นี่ครับเก่าๆบ้านๆนะครับสวยๆเลยพี่ๆนะครับองค์นี้เก่าๆบ้านๆหิ่งๆเลยนะพี่นะ อ่านี่สวยๆเดิมๆครับพี่ๆครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่องค์นี้ครับพี่ครับ นะครับองค์นี้น่าจะออกปีประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับพี่ นะครับหลวงปู่โต๊ะครับพี่ครับเอาห้าร้อยนะครับ นะครับเอาง่ายๆว่าห้าร้อยบาทนะที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยห้าร้อยทุกองค์เลยพี่นะราคาแบบ มิตรภาพกระชับมิตรเลยนะพี่นะ รายการต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับมีรอยจานครับ นี่พี่ดูครับรอยจานเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับโอ้โห นะครับ หลวงพ่อเดิมครับนะหลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพครับพี่ครับห้าร้อยบาทจัดไปนะครับนะ รายการต่อมาครับเป็นพระร่วงหลังรางปืนครับ เนื้อชินสนิมแดงครับพี่นะดูครับไขขึ้นเลยนะพี่นะ นี่ไขขึ้นเลยพี่ นะครับไขขึ้นเลยนะพี่นะ โอ้โหดูครับนี่ไขขึ้นเลยพี่พี่ครับ เนื้อชินสนิมแดงครับพี่นะ นี่ไขขึ้นเลยพี่นะโอ้โหเอาองค์นี้ครับเอาห้าร้อยครับพี่ครับ รายการต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับเขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะครับแจกปีนังนะพี่นะออกวัดช้างให้ครับพี่ กระไหล่ทองเดิมๆครับพี่นะเป็นเหรียญที่ เลี่ยมกรอบออกจากวัดแบบนี้เลยนะครับนะเลี่ยมกรอบออกจากวัดแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นพระกริ่งโสธรนะพี่นะ นี่เป็นกริ่งโสธรนะพี่นะ กิ่งปั๊มปีศูนย์แปดนะครับหลวงพ่อโสธร นะครับโอ้โหดูครับพี่พี่ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ รายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่นะ จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นเหรียญกันภัยหลังสิงห์นะครับพี่เหนืออันปาก้านะครับนะ รายการต่อมานะครับพี่องค์นี้ครับ เป็น หลวงพ่อลีวัดอโศกการามครับพี่นะ หลวงพ่อลีครับพี่นะหลวงพ่อลีครับพี่องค์นี้ นะครับเนื้อดินนะพี่นะเนื้อดินขอบทาทองนะครับพี่ อ่าเป็นขอบทาทองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหายากนะครับพี่ ในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าสร้างแค่ห้าร้อยองค์นะพี่นะ สร้างแค่ห้าร้อยองค์นะเนื้อดำทาทองขอบเนี่ยนะครับ หลวงพ่อลีนะครับนะแบ่งปันห้าร้อยครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออีเปียกทองครับพี่ หลวงพ่ออี วัดสัตหีบนะครับรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญเข่าขอบข้างกระบอกนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญเก่าเปียกทองนะครับ อ่าต่อมาเป็นพระปิดตาเขาอ้อนะครับพี่นะ นี่ครับเป็นพระปิดตาเขาอ้อครับพี่โอ้โหดูเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่ นะครับองค์นี้เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะพี่นะ นี่ปิดตาเขาอ้อครับพี่ครับโอ้โหสวยมากครับพี่ๆครับ ต่อมาครับองค์นี้ครับเป็น พิมพ์กุศะเล็กหลวงปู่เผือกครับพี่ดูเนื้อดิโอ้โห ดูครับตุบตับเลยนะพี่นะ เนื้อตุบตับเลยนะพี่นะเนื้อตุบตับเลย ดูครับโอ้โหเนื้อตุบตับเลยพี่ๆนะครับองค์นี้ครับแบ่งปันเอาห้าร้อยครับ อ่าต่อมาครับองค์นี้ครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับรุ่นอินโดจีนนะครับ อ่ารุ่นอินโดจีนนะครับพี่นะ นะครับสวยๆครับต่อโค้ดนะพี่นะต่อโค้ดชัดๆเลยครับนะ อ่าเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ สวยๆงามๆเลยพี่นะพระหล่อโบราณเก่าๆนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกัน นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับพี่ครับรุ่นแรกนะพี่นะ โอ้โหเหรียญเก่ามากเลยครับพี่ดูเนื้อดิ นะครับเหรียญเก่ามากเลยครับพี่ดูเนื้อดิโอ้โหห่วงเชื่อมด้วยครับ นะครับเหรียญเก่าเลยครับพี่นะหลวงพ่อกันตรงนี้พี่ นะครับแบ่งปันนะครับนะ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับพี่ โอ้โหพี่ดูดิ ดูเนื้อนี่เป็นเกล็ดกระดี่เลยเป็นตามุ้งเลยเห็นไหมครับนี่ นะครับโอ้โหเนื้อเป็นตามุ้งเลยพี่ดูดิ เนี่ยเห็นไหม ขนาดศึกๆนี่ยังเป็นตามุ้งเลยพี่เหรียญจอบหลวงพ่อไป่นะครับนะ สวยมากครับพี่นะแบ่งปันนะครับห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อไป่ครับพี่ดูเนื้อนะ นี่เป็นตามุ้งเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับพี่พี่ โอ้ยดูครับพี่พี่ครับดูดิ ด้านหลังนี่ครับดูครับ โอ้โหดูครับนี่รอยหล่อโบราณครับพี่ นะครับโอ้โหองค์นี้ครับพี่พี่ครับ นี่รอยช่อเห็นไหมครับนี่รอยช่อนะครับ นี่รอยช่อนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะโอ้โหเนื้ออย่างเก่าเลยพี่ สวยๆเลยนะพี่นะเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับพี่นะอ่ะ เหรียญต่อมาครับเป็นพระปางลีลานะครับ เม็ดขนุนนะครับกำแพงเพชรนะครับ นี่เป็นปางลีลาเม็ดขนุนกำแพงเพชรนะพี่นะโอ้โห สวยๆงามๆเก่าๆเลยพี่ๆนี่ปางลีลากำแพงเพชรครับ โอ้โห ดูครับ ต่อมาครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สวยๆเลยพี่ๆครับสวยๆเลยนะนี่ เอาเบาๆครับแบ่งปันครับพี่ๆครับเอาห้าร้อยนะครับ ต่อมานะครับเป็น เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับดูครับโอ้โห ดูครับสวยๆเลย นะครับเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะนี่นะครับเอาห้าร้อยนะครับ ต่อมาครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่โอ้โหพี่ดูองค์นี้ดิ เนื้อตุ๊บตับเลยนะครับนะเนื้อตุ๊บตับเลยครับพี่ นะครับโอ้โห สวยๆเลยเนื้อนี่ตุ๊บตับเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับเนื้อสวยๆเลยครับพี่ๆ โอ้โห ดูครับพี่ๆครับ ต่อมาครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า นะครับ จัดสร้างนะครับหลวงปู่สุขจัดสร้างนะพี่นะ นี่หลวงปู่สุขจัดสร้างนะครับ นี่รอยจานท่านนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับพี่ นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อทองสุขครับดูเห็นไหมเส้นทะยานออกไปขอบเหรียญเห็นไหมครับนี่ เหมือนท่านมีรัศมีออกจากใบหน้านะครับพุ่งทะยานนะครับเห็นไหม ลองสังเกตให้ดีเห็นไหม เขาเรียกว่าเส้นเสี้ยนนะครับเส้นแบบกระแสโลหะนะครับ นี่ด้านหลังเห็นไหมครับปีสองสี่เก้าแปดนะครับพี่โอ้โห เก่ากึกเลยพี่พี่ นะครับต่อมาครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญ นั่งพานนะครับหลวงพ่อ เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหลวงพ่อเผือกนะครับนะ อ่าหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพี่นะโอ้โห สวยๆเลยพี่ๆครับ นี่ครับเอาห้าร้อยบาทนะครับเหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับพี่นะหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับพี่ โอ้โห ดูครับนี่เก่าๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับพี่ๆปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ เหรียญเก่าเหรียญสวยๆเลยครับพี่ๆครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมพี่ดูเนื้อองค์นี้ดิโอ้โหเก่ามากเลยพี่ดูเนื้อดิ นะครับเก่ามากเลยพี่ๆดูครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ โอ้โหอย่างเก่าเลยอะพี่ นะครับอย่างเก่าเลยพี่ๆครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญต่อมาครับนี่หลวงปู่สุขสร้างและปลุกเสกนะพี่นะหลวงพ่อวัดธรรมจักรนะครับ โอ้โหอันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับพี่นะเนื้อทองแดงครับ โอ้โห ดูครับอาจจะมีรอยจานนะแต่แบบอาจจะลบเลือนหน่อยๆนะครับ เหรียญนี้ใช้แบบเจาะห่วงเลยครับข้างเลื่อยนะครับพี่ โอ้โหดูเลยพี่นี่ ข้างเนี่ยเป็นข้างเลื่อยนะครับ นี่ไหมข้างเลื่อยนะครับนี่ นี่ครับเห็นไหมข้างเลื่อยนะครับ โอ้โหผู้สุขปลุกเสกนี่สุดยอดแล้วนะพี่นะ ต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะครับพี่นะหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามพี่โอ้โหดูครับ สวยๆเลยครับพี่นะเหรียญหล่อพ่อฉุยนะครับ เป็นเนื้อสำริดเงินนะพรายเงินนะครับ โอ้โหนะครับแล้วก็ได้กิ่งเก่านะอันนี้เป็นกิ่งเก่า ดูเลยคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยพี่นะกิ่งเก่า สวยนะครับนี่คราบเบ้าเดิมๆเลยพี่ นะครับนี่ดูครับรอยต้องลองรอยตะไบนะครับ นี่ครับกิ่งเก่ามีโค้ดนะพี่นะ โอ้โหกิ่งเก่าครับห้าร้อยนะครับ ต่อมาครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ห่วงให้นะครับ นี่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์แรกนะครับ นี่ครับองค์แรกนะครับนี่มวลสารนี่เยอะเลยครับ นี่มวลสารเยอะเลยครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับพี่ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับองค์ที่สองนะครับนะ นี่ครับ โอ้โหสวยๆเลยพี่พี่ นะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับเลี่ยมกรอบอย่างสวยเลยพี่ นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะพี่นะเบอร์สอง ต่อมาเบอร์สามครับพี่เบอร์สามเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นี่โอ้โหดูเลยพี่ เนื้อเก่าๆเลยพี่ที่ เนื้อเก่าๆเลยนี่ดูครับเลี่ยมกรอบฝังเพชรอย่างดีเลยครับ ดูด้านหลังนี่มวลสารเพียบเลยครับ นี่ครับอ่านี่ครับ ต่อมาเบอร์สี่นะครับเบอร์สี่องค์นี้ครับพี่ นี่ครับพิมพ์ใหญ่มีเส้นใต้ฐานครับทรงคล้ายๆพิมพ์เจดีนะครับ มีเม็ดพระธาตุด้วยครับพี่โอ้โหดูครับเนื้อแกร่งนะครับแก่ปูนเปลือกหอยเลยพี่ นี่ครับ เนื้อสวยครับองค์นี้ นี่ด้านหลังครับ ดูครับสวยๆเลยพี่ๆนะนี่อ่ะ นะครับเบอร์สี่นะต่อมาเบอร์ห้าครับ เบอร์ห้าองค์นี้นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังพี่ นี่ครับเบอร์ห้านะครับ โอ้โหสวยๆเลยครับ มวลสารเนื้อตุ๊บตับเลยนะพี่นะองค์นี้ครับ นี่ครับเบอร์ห้าครับ นะครับ ต่อมาเบอร์หกครับ เบอร์หกองค์นี้นะครับ สวยๆเลยครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อ หนึกนุ่มนะครับ องค์นี้เนื้อหนึกนุ่มนะครับ โอ้โหแต่มวลสารถึงยุคเลยครับนี่เก่าเนียนตาดีเหลือเกินครับ นี่ครับเนียนเนียนตาดีแบบนี้เลยครับ เนียนตาดีเลยครับแบบนี้ครับ นี่ครับเบอร์หกนะครับ ต่อมาเบอร์เจ็ดครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมครับหมึกดำครับ เส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับ อ่าเป็นพิมพ์หมึกดำนะครับหมึกดำด้านหลังนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ สนใจทักไลน์หรือโทรได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ